ทุกคนดูนู่น ฝนตกหยุด
โยนไป ตัดต้นมันออก
ฝนตกหยุดลุยเข้าไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยหนอ คนขยัน
เยี่ยมใส่อยู่ละ
นอนจอบฝนอยู่นั่นแหละ <laughs> คุณยายนอนจอบฝน คนขยัน แก่ยัง ก็สิโอ้ยมันยังผมยังไม่ดำเลยแม่
แล้ว
แก่แล้ว โอ้เนาะเราเผาเนาะแม่เนาะเราก่อไฟเผาเนาะ
ทำยังไงจะทำไปกินไม่ได้กับเขา
เออไม่มีแขว โอ้กินบ่ได้นำเขา
โอ้
เอ้า
ต้มบะ
ดูสิมัวแต่ไปทำธุระกลับมา คุณ
จะต้มไปวะ
คุณยายหลอย เก็บแล้ว เดี๋ยวจะเผาเนาะยายเนาะ ยายกินไม่ได้ เดี๋ยวจะกินสองคนกับตา <laughs> เราแค่พูดว่าจะทำอะไร ยายก็ลงมือแล้ว
ให้โทรศัพท์ได้
แกงฟางมันไม่ใช่ไม้ปิ้ง เอา ทุกคน คุณยาย คุณยายก่อไฟแล้วเรียบร้อย บรรยากาศบ้านนา ไปไหนไม่ได้ ฝนตก เดี๋ยวรอให้ไฟติดแล้วเรามาดูตอนเราปิ้งเนาะ มาค่ะ โครงการ ไปไหนไม่ได้ ฝนตก แม่ตำหมากลูกก็เผา เผาทั้งหมด มัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ ไม่ค่อยมีเนื้อ
ขนาดกัดตะปูกระเบิด
อ่ะ ยายตำหมากไป เดี๋ยวจะย่าง ยายกินไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีฟัน วันนี้พายายไปถอนฟันมา จะกินอวดยาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ลูกเล็กๆ เอาปิ้งลูกเล็กๆก่อน <laughs> บาลไอ้บอดะดบ เนื้อเหยก็เทิงงาน สวัสดีค่ะ มา สองสามมือละจ้า ชม รวย <laughs> ไม่เคยจนเลย อัน ฝนตกไปไหนไม่ได้ก็ ข้าวโพดข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ใต้เตาก็เผาหอมเผากระเทียมไว้ตำน้ำพริกใส่บาตรตอนเช้า บนเตาก็ปิ้งข้าวโพดค่ะ อันนี้ลูกน้อย ลองซิมเบิ้งก่อนนะ อืม อืมเหนียวเหนียวข้าวโพดเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวเหรอแม่ อืมกินอร่อย แม่กินมันได้ไม่มีฟัน เดี๋ยว เสร็จพี่ปลากับ ตัดคุณพ่อ อืมอร่อย เหนียว ขนาดมันไม่ค่อยมีเม็ดนะคะ อันที่มีเม็ดยังไม่สุก อันนี้ปอกเปลือกออก อันเล็กๆ ปิ้งทั้งเปลือก อืม รอดูตอนสุกนะคะ <laughs> มากินด้วยกันเด้อไปค่ะ <laughs> คนไม่กินไม่ไปไหนนั่งกลับอยู่นี่แต่คนไม่กิน กินไม่ได้ กินคาเตากันเลยนะคะทุกคนมาเด้อพี่กินไปแล้วอันหนึ่ง <laughs> น่ารักมากแม่ว้าร้อนร้อนร้อน <laughs> กระดอกกระแดะแต่เม็ดเต็มมาก อืม อือหืออร่อยมากค่ะแม่ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ปลูกไปให้ลูกกิน <laughs> อืมน่ากินมากค่ะ มันสุกแล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกเราย่างทั้งเปลือก อือหือ มันไม่มีอะไรอร่อยกว่า สด สดจริง สดจากต้น แล้วเป็นฝีมือแม่ ปลูกเอง เก็บเอง ย่างเอง อือหือ อืม ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ คนนี้นั่งจ้องจ้องเตาไม่เลิกเลยค่ะ <laughs> คนสวย <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย